แต้วณฐพรนะคะ สี่ วันที่แล้วค่ะ เธอโพสต์ภาพ ไอ จี ผลตรวจ Covid สิบเก้า ไม่พบเชื้อ แต่เธอก็ได้ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ได้โพสต์
ค่ะ
ไอ จี Story ผลตรวจ Covid สิบเก้า ว่าไม่พบเชื้อเช่นกันค่ะ แต้วบอกว่าที่ตรวจครั้งแรกเนี่ยเพราะว่าเจอกับแมทธิวแล้วก็ครบ สิบสี่ วันพอดี แต่หลังจากที่ไปตรวจหาเชื้อครั้งแรกแล้วก็ยังมีไข้ต่ำๆเจ็บคอจึงกลับไปตรวจซ้ำแต่ก็ไม่พบเชื้อตามที่เธอได้แจ้งแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังมีไข้ต่ำๆแล้วก็มีน้ำมูกเล็กน้อยค่ะกองละครเกมล่าทรชนที่กำลังถ่ายทำตอนนี้ก็อยู่ในช่วงงดกองแต้วก็จะได้พักผ่อนประมาณหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
หลังจากนั้นกองถ่ายก็จะแจ้งคิวการถ่ายทำต่อไปนะคะ ซึ่งฝนไปเจอแต้วในงานในระหว่างที่อยู่ในงานแต้วก็ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ
อ๋อค่ะ
โดยงานที่ไปเจอแต้วเมื่อวานนี้ก็เป็นงานพิธีสวดพระอภิธรรมศพคืนที่ห้าของคุณพ่อพลโทยุทธนาสิริสุขะคุณพ่อของสองนักแสดงเชอรี่เข็มอัปสรและปูเป้รามาวดีที่ศาลาสิบสองวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะโดยสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามเป็นเจ้าภาพนะคะเมื่อคืนค่ะมีผู้บริหารของช่องสามค่ะคุณสมรักณรงค์วิชัยคุณออนอุมาคุณวัลลิภาคุณปิ่นกมลมาลีนนท์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผู้จัดร่วมแสดงความเสียใจนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้เห็นภาพก็คือจะมีเจ้าหน้าที่คอยวัดไข้มีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็หน้ากากอนามัย
เออ ค่ะ
มอบให้กับผู้ไปร่วมงานด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับผม
คุณพ่อพลโทยุทธนาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งกระดูกสิริอายุ เจ็ดสิบสาม ปีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะซึ่งทั้งพี่เชอรี่แล้วก็พี่ปูเป้ก็บอกว่าคุณพ่อเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งเรื่องระเบียบวินัยความรับผิดชอบแล้วก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังทุกความสำเร็จค่ะแล้วก็ภูมิใจในตัวคุณพ่อในวีรกรรมทหารอันกล้าหาญนะคะโดยพิธีสวดพระอภิธรรมศพคุณพ่อพลโทยุทธนาสิริสุขะที่ศาลาสิบสองวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนจะมีจนถึงวันนี้ค่ะวันพฤหัสที่สิบเก้ามีนาคมเวลาหกโมงครึ่งนะคะและจะบรรจุศพในวันพรุ่งนี้ค่ะวันศุกร์ที่ยี่สิบมีนาคมเพื่อรอขอพระราชทานเพลิงศพต่อไปค่ะ
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม